เอออ่ะกลับมาอีกทีหนึ่ง
อ่า
พี่โก้พูดได้ดีนะที่แบบว่าในยุคนึงเนี่ยเขาต้องพิสูจน์ตัวเอง
อืม
พิสูจน์ทางความสามารถ
อืม
เป็นเป็น แอล จี บี ที คิว
อืม
แม่งต้องทำอะไรเยอะมากกว่าเพศปกติเนาะ
ใช่
ตั้งแต่ยุคก่อนถึง
ใช่
ถึงขั้นตอนนี้ต้องเหมือนแบบแม่งต้องถีบอะแต่จริงๆอะเขาก็เป็นคนที่แบบเปราะบางก็ได้ ไม่สวยไม่หล่อก็ได้
ใช่
ไม่เก่งก็ได้ ไม่รวยก็ได้ถูกไหม
อืม
ถูกไหม
ใช่
หรือเปล่า
ใช่
นัดว่าไงทุกคนว่าไง
อ่า พี่มีความรู้สึกว่ามันก็สมัยนั้นมันเป็นการขีดจำกัดของตัวเองไงคือแบบ
อืมอืม
อ่าการเป็น แอล จี บี ที คิว ในยุคนั้นมันเหมือนเหมือนบุคคลชั้น C ชั้นสามอ่ะ
อืม
อ่า ชั้นสี่ชั้นสามซึ่งเฮาแบบหญิงชาย
จะได้เป็น อืม
เราก็อยู่ชั้นสามหรือชั้นสี่เปรียบเทียบเหมือนกับคนพิการอะถ้าพูดถึงอะ
ตัวประหลาด
ตัวประหลาดเราต้องถีบตัวเองให้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
อืม ทำไมต้องพิสูจน์ด้วยล่ะ
เออ
เออ
ฉันจะไปของฉันไม่ได้
ฉันจะไปของฉันอะทำไมฉันต้องพิสูจน์อะทำไมฉันต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นน่ะ
อ่า
อ่าเงี้ย
เพราะฉะนั้นเดือนปลายเราสนับสนุนให้เป็นตัวของตัวเอง
ใช่
To be
ถูกต้องจะบอกว่าเด็กสมัยเนี้ย
yourself มงลงอีกไหม
อืม เด็กสมัยเนี้ยโชคดี
อืม
มีเอ่อมีสังคมมันเปิดกว้างขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้โชคดีขนาดนั้น
อ่ะยังไง
ใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือกว่าที่มันจะมีวันนี้มาได้เนี่ยมันก็ต้องเอ่อผ่านการเนี่ยต่อสู้เรียกร้องอะไรจากรุ่นเดิมๆมาเนี่ยเยอะ
ต่อสู้เรียกร้อง อืม
และทีนี้เนี่ยมันก็ส่งต่อนะ
อืม
ถ่ายทอดแนวคิดที่ว่าเป็นกระเทยหรือเป็นทอมเป็น แอล จี บี ที คิว เนี่ยควรจะทำตัวให้มันดีอย่างเงี้ยมันมันเป็นชิป memory chip ที่ฝังไปในหัว
อืม
ของคนไปแล้วอ่ะ
อืมอืม
อืม ก็เลยก็เลยอยากจะบอกน้องๆว่าเนาะในเดือนของความเป็น
อืม
Pride เนี่ย
อืม
เราไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนใคร เราไม่จำเป็นที่จะต้องดีที่สุดเก่งที่สุดรวยที่สุด
อืม
หรือหนูอยากจะเป็นคนดีคนเก่ง แต่หนูไม่ต้องเป็นเพื่อใคร
อืม
หนูเป็นเพื่อตัวของหนูเอง เออ
มงสองลงค่ะมงสองลง
อันใหญ่แล้วนะ
มงสองลง
Sam, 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 Y, Sam, talk, Sam, Tam, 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 one, Sam, O, I, O, I, Y ที่ไหนใครชวนหา Sam บาโล Sam กินจิ้มไปกินว่า.